มากินผัดมาม่ากันนะทุกคนนะ เราก็เพิ่งทำเสร็จนะทุกคนนะผัดเสร็จ นี่ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราจะมากินกันใช่ไหมพี่
อืมใช่
<laughs> เผ็ด เผ็ด โอเคทุกคนก็ผมก็ใส่พริกไปเยอะหน่อยนะน่าจะ8 เม็ดนะ ตำรวมกัน
กินไม่ไหวหรอกมาเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้
มันก็น่าจะ ไม่ไหว <laughs> วันนี้ ไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะมาลองกินกันนะทุกคนนะไป รู้เห็นหรือเปล่า กินผัดมาม่ากันทุกคน อร่อยทุกคนโคตรอร่อย ไหวบ่ <laughs> กินไหวไหม มันเผ็ดนะ
อืม
ว่าแซ่บอีหลีเนาะ
เผ็ดอืมเพื่อ
มันเผ็ดนะทุกคนเนี่ย โคตรเผ็ดอ่ะ ผมว่าทำเองมันจะไม่ค่อยเผ็ดนะ รู้เห็นหรือเปล่านะ
อืมอืม
คลิปนี้ไม่มีแล้วมากทุกคนก็ทำผัดมาม่ามากินกันนะ กินกันเลย รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่านะ
เผ็ดจริง
ของจริงทุกคนเนี่ย <laughs> แค่8 เม็ดเอง
เออเผ็ดเผ็ดลง
สำหรับเด็กอาจจะเผ็ดนะทุกคนเผ็ดมากเลยก็อยากให้ น้องๆหนูๆกินกันนะมันเผ็ด ถ้าอะไรที่ฝืนอย่าฝืนนะทุกคน
อืม อืม ดูกินน้ำหมดแก้วเนี่ย
โอ้โห กินแล้วพี่กินแล้วท่าน
อืม อืม
นะครับ ขี้แตก
อืมอืม
ขี้แตกอย่าว่าผมนะ
อืม
โอ้
จำอดปุ่นมาผัดอะไรเงี้ย
โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างครับผัดมาม่านะเราก็มากินกันนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคน
เออ เผ็ด กินไม่ได้หรอกเดี๋ยวกินตอนเย็น อืม
สรุปแล้ว <laughs> ลูกเขากินไม่ได้นะทุกคน
อืม
ขี้แตกเดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่นะทุกคน
น่าจะ
พริกเยอะไปหน่อย
น่าจะ นั่นแหละมันเลยไม่เข้า ของพี่หนูกิน
มันจะร้อนๆหน่อยร้อนท้องหน่อย
พี่หนูกินเป็น20อ่ะ
20เลยนะทุกคน
กินกับพระตีอ่ะ
<laughs>
ส้มตำนะไม่ใช่นี่
โคตรเผ็ดอ่ะทุกคน
อืม นี่พอละมุกหอม
นี่ทุกคน
เม็ดอันนั้น เม็ดมะละกอยายซีมเนี่ย อืม rồi เม็ดมะละกอ โซนอยู่พังแต่นุสเลยสเลย แต่ว่ามันได้ไม่ทักขี้ขี้ดิ
นี่ทุกคน เฮ้ยกินโซกล้องเลย สุดท้ายคำสุดท้ายปิดคลิปปิดคลิป
ถ้ามาเกาหลีเนี่ยใช่เลยเนี่ย
นี่ครับ
ก็คือน้ำตาแล้ว
แซ่บอีหลี
อร่อยจังหู
โอเคทุกคนก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะเราก็มาทำผัดมาม่านะแต่ว่าช่วงตอนการทำมันก็ง่ายนะไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็แค่เอามาม่าไปผัดเฉยๆนะ
แต่เราใส่พริกเยอะเกิน
ใช่ ก็เดี๋ยววันหลังค่อยไปแก้มือใหม่นะเดี๋ยวผมอาจจะสอนทำคลิปหน้าก็ได้ถ้าใคร อยากจะให้ผมทำผัดมาม่านะตอนวิธีการสอนนะ <laughs> โอเคดูนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Boom NEWXR ทุกคนถ้า อยากจะให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้ทุกคนก็ โอเคทุกคน ขอตัวไปกินผัดมาม่าก่อนนะทุกคนนะ <laughs> ขอตัวลาทุกท่านผู้ชมไปก่อนนะทุกคน ไปสวัสดีครับ